ใสๆ เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่กำลังตามหารักแท้ เธอจึงเริ่มหาคู่แท้ของเธอจากแอปพลิเคชันหาคู่ เธอหวังจะได้เจอเจ้าของหัวใจจริงๆ
สวัสดี ผมสตีเฟน รูปโปรไฟล์ของคุณดูสวยมาก
ขอบคุณค่ะ ฉันชื่อใสใส
ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มกระชับกันมากขึ้น 3 วันต่อมา
เฮ้ยที่รัก ตอนเนี้ยผมได้มาลงทุนในประเทศของคุณนะ ผมเป็น CEO อยู่ที่บริษัทจ๊อกจ๊อก ผมประกอบธุรกิจจากหุ้นของผมเนี่ย มันดีมากๆเลยอะที่รัก มันพิเศษมากๆเลยนะ ถ้าหากคุณจะมาสนใจลงทุนกับผมเนี่ย ผมสัญญาเลยนะว่าผมอาจจะทำให้คุณได้ผลตอบแทนที่มากมายมหาศาลอย่างแน่นอน
น่าสนใจมากๆเลย ฉันต้องลงทุนอย่างไรเหรอคะ
ผมดีใจที่คุณสนใจมัน เพื่อผลตอบแทนที่ดีเริ่มลงทุนกับผม หุ้นจ๊อกจ๊อกที่มูลค่าไม่ต่ำกว่า 80 ดอลลาร์ สายๆ คุณสามารถจ่ายค่าลงทุนกับผมได้ทันทีนะ คุณวางใจผมเถอะ ผมอาจจะดูแลพอร์ตของที่รักเนี่ยให้เป็นอย่างดีเลย คุณน่ะสามารถจ่ายผ่าน PayPal ขอบคุณนะที่คุณเชื่อใจผม
ฉันจะโดนเขาหลอกไหมนะ จะเช็คยังไงดีว่าบริษัทจ๊อกจ๊อกมีจริงหรือเปล่า
ใสๆ ไม่รีรอรีบไปตรวจสอบทันที เจอเว็บไซต์จากก.ล.ต.เธอจึงนำชื่อผลิตภัณฑ์การลงทุนดังกล่าวไปค้นหา
ฮะ ไม่มีข้อมูลหุ้นจ๊อกจ๊อกเลย เพราะว่ายังไม่ได้จดทะเบียนกับก.ล.ต.และอย่างนี้ฉันจะได้รับการคุ้มครองอย่างไรล่ะ ดีนะที่มีเว็บไซต์ก.ล.ต.ที่เราได้เช็คชื่อผลิตภัณฑ์ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุน ที่รัก ทำไมคุณถึงหลอกฉัน ฉันไม่อยากคุยกับคุณอีกแล้ว ลาก่อน
ไม่นะที่รักคุณต้องเชื่อใจผมนะ
เพื่อความปลอดภัยในการลงทุนไม่ตกเป็นเหยื่อให้ใครหลอก ค้นหารายชื่อผู้ให้บริการ และชื่อผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตจากก.ล.ต. เสิร์ชหา SEC Check First บนเบราว์เซอร์ที่คุณใช้ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SEC Check First ได้ทั้ง Google Play และ App Store ค่ะ ลงทุนอย่างมั่นใจ เช็คก่อนตัดสินใจที่ SEC Check First